ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Namostanzing นะครับ เราจะพามาดูกันว่า หลีด Dash กับหลีด แอล เอส อันไหนมันแตกต่างกันยังไง ทำไม รถ Dash ร้อยยี่สิบห้า ถึงได้ใส่หลีด แอล เอส ร้อยยี่สิบห้า กัน มันแตกต่างกันตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเรามาดูกัน อ่าครับผมนี่เราก็จะมาดูกันนะครับ นี่คือโครงหลีดนะครับ โครงหลีด Dash นะครับเดิมๆและนี่คือใบหลีด นี่คือใบหลีด Dash เดิมๆจะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มาดูใบหลีด ใบหลีด แอล เอส จะเป็นไฟเบอร์ครับ แต่ว่าขนาดเนี่ยครับ ขนาดจะเท่ากันหมด การที่ใบหลีดเป็นไฟเบอร์ครับ มันจะเบา เวลาเราบิดนะครับ รอบมันจะมาได้ดีกว่า รอบเบากว่า มาได้เร็วกว่า แต่ว่า เหล็กเนี่ย มันก็มีความหนักกว่าไฟเบอร์ครับ มันก็จะ รอบช้ากว่านิดนึง หนักกว่านิดนึง แต่ว่า ข้อดีของหลีดเหล็กคือไม่แตก หลีดไฟเบอร์เนี่ยครับ แตก ส่วนมากจะแตกนะครับ แต่ว่าเหล็กก็โก่งเหมือนกันนะครับ ที่เจอปัญหามาในรถส่วนมากก็มีโก่งมั่ง แล้วก็ปิดไม่สนิท เวลาเราใส่เข้าไปนะครับ มันจะปิดไม่สนิท ถ้ามันโก่งตรงเนี้ยเนี่ยครับ ใบตัวเนี้ย มันจะปิดไม่สนิท มันจะเพเยอ เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ แต่ว่าถ้าใคร อยากให้รอบดีขึ้น รอบมาไว บิดมาเร็ว ก็เนี่ยครับหลีดไฟเบอร์ใส่ด้วยกันได้เลย ถอดออกมาเปลี่ยน ขนาดเท่ากัน ก็ฝากพี่ๆน้องๆครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย เราก็มีมานำเสนอแค่นี้ครับ ลองดูครับเพื่อ รอบใช้งานในการขับขี่รถอาจจะดีขึ้น ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ